ผมพูดถึงที่ท่านเสรีไปร้องผบตรเอาผิดฮุนเซนปมสั่งสังหารลิมกินยาหน่อยฮะคืออันนี้เนี่ยบางท่านเขาบอกว่าโอ้โหจะไปเอาผิดฮุนเซนฮุนเซนเขายิ่งใหญ่อยู่ในกัมพูชามันจะเอาผิดได้จริงเหรอฮะ
แล้วใครกระทำความผิดกฎหมายเนี่ยนะ
ครับ
มันก็มีความผิดทั้งนั้นแหละ
อืม
ฮุนเซนมันยิ่งใหญ่แค่ไหนผมไม่เข้าใจนะ
ครับ
ไปคิดกันอย่างนั้นน่ะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
จริงๆมันก็โจรดีๆเนี่ยแหละ
โอ้
นะที่ไปยึดเจ้าเขามาใช่ไหม
ครับ ครับ
นะครับผมไม่เคยเห็นฮุนเซนจะยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ นะ
อืม
ไม่มีความหมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
บอก เฮ้ยคนไทยทำผิดในประเทศไทยก็ต้องรับผิดตามกฎหมายเลย
ครับ
แล้วฮุนเซนทำผิด ถึงแม้จะนอกราชอาณาจักรนะแต่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งกฎหมายบ้านเราบัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิด มันก็ต้องรับโทษสิ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
รัฐธรรมนูญมียกเว้นไว้ด้วยเหรอ นะครับ
แต่ฝั่งกัมพูชาเ
รัฐธรรมนูญไทยมียกเว้นไว้ด้วยเหรอใช่ไหมฮะ
ขาบอกว่าเป็นเสียง AI ทำขึ้นนะฮะท่านเสรี
ใช่นะเขาก็ต้องปฏิเสธไปตามนั้น
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าไอ้
ครับครับ
สำนัก อัญจายีรา
ครับ
นะครับเขาก็บอกเขาตรวจสอบนะโดยผู้เชี่ยวชาญของเขาเนี่ยนะ ชัดเจนว่าเป็นเสียงของฮุนเซน เอาละ
อืม
พี่ก็ ไม่สามารถที่จะเป็นผู้ตัดสินตรงนี้ได้หรอกว่าเป็นเสียงของฮุนเซนจริงหรือไม่ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ข้อความต่างๆทั้งหลายนะที่พี่ได้มาจากสำนักข่าว
ครับ ครับ
เล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์ของ PPTV หรือไอ้ อะไรเพจ
ครับ
CSI LA อะไรต่างๆพี่มาตรวจสอบวิเคราะห์แล้วคุณจะปฏิเสธก็เป็นปฏิเสธไปก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนไง
ฮะ อืม
ที่จะต้องรวบรวมหลักฐานว่าไอ้การกระทำนั้นเป็นความผิดหรือไม่
ครับ
เหมือนอย่างมีคดีเกิดขึ้นเนี่ย จะฟ้องศาลหรือไม่อะไรต่างๆเนี่ยนะ พนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
ครับ
ถูกไหมฮะว่าเขาทำผิดไหมทำผิดนะก็ส่งอัยการฟ้องอัยการนะพิจารณาสำนวนการสอบสวนแล้วก็เห็นฟ้องก็ฟ้องฟ้องไปศาลก็ไปพิสูจน์กันใช่ไหมกรณีนี้ก็เหมือนกันเมื่อมีข่าวมาอย่างนี้ เอาพี่เนี่ยไม่ใช่ในกอในขอหมูในหมานะ
ครับ
พี่เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
คุณว่าพี่รู้กฎหมายบ้างไหมอ่ะ
รู้แน่นอน
ใช่ไหม
ครับ
เมื่อพี่รู้กฎหมายแล้วพี่ก็ดูเนี่ยข่าวนี้เป็นข่าววันที่20มิถุนา วันที่20มันตรงกับวันศุกร์ใช่ไหม
ครับ
21 22เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม ทุกคนหยุดแม้แต่คนในพรรคพี่ยังหยุดเลย แล้วทำไมวันที่23วันจันทร์เช้าพี่สามารถสรุปรวบรวมพยานหลักฐานทั้งข้อจริงข้อกฎหมายนัดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพบไปดำเนินคดีได้นะเพราะพี่นะไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยทำอะไรต้องรีบทำให้แล้วเสร็จ
อืม ครับ
เมื่อมีข้อมูลใช่ไหมโอ้ยวันนี้ไม่มีใครเลยเว้ยมีแต่คนขับรถอยู่ด้วย2คนนั่นเอง
ครับ
พิมพ์ไม่ได้ก็อัดพิมพ์ซะนะครับสารบัญไม่รู้มาเดี๋ยวแก้เองอะไรต่างๆเหล่านี้นะคลิปครับทำหมดนั่งทำกันสองคนเนี่ย
ครับ
นะพี่ก็ทำให้แล้วก็นัดเลยผบตรผมก็ไม่รู้เขาว่างวันไหนเพอเอิญเขาว่างวันจันทร์พอดีใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ผมรู้รีบทำให้เสร็จรวบรวมหลักฐานนะไปพบเขาเพื่ออะไรเพื่อรีบทำดำเนินคดีให้เร็วที่สุดไงไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวปล่อยไว้อีกเดือน2
อืม อ๋อครับ อืม
เดือนอะไรก็ได้อย่างนั้นไม่ใช่
ครับ
นะครับงั้นพอนัดพบได้ผมก็ไปแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด นะทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายให้เขาทราบนะเพื่อที่จะให้เขาไม่ต้องมาค้นกฎหมายอะไรอีกแล้วนะให้เข้าใจว่าเอ๊ะ
คือเตรียมไปให้เลย
ฮุนเซนเนี่ย
ครับ
นะแม้จะปล่อยคลิปมาเสียงฮุนเซนเนี่ยบอกว่าไม่ใช่บอกเป็น AI แต่สำนักงานไอ้สำนักข่าวอัลจาซีราเขายืนยันผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคุณก็ต้องไปตรวจที่ตรงนี้ว่าตกลงเป็นเสียงของฮุนเซนจริงหรือไม่แล้วมีข้อความตามนี้แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในประเทศจริงไหมยังมีการฆ่าในลินคิมยาในประเทศไทยคนเขมรในประเทศไทยมีการทำร้ายร่างกายในพรพันนา
อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม
นะครับ นักต่อต้านประชาธิปไตยฝ่าย กัมพูชาที่หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยมันเรื่องจริงทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วยังมีคนอื่นอีกไหมล่ะใช่ไหมฮะถ้ายังมีคืนอีกก็คุณต้องสอบไปใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วพี่ก็ให้ข้อกฎหมายไปให้ชัดเจนความจริงให้ไปหลายข้อด้วยกันนะกฎหมายแต่ข้อที่ คนที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยนะก็จะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 85 นะครับ
ครับ
พี่ขออนุญาตคุณสั้นๆนะ
ได้เลยฮะ
ผู้ใดโฆษณาหรือประกาศแก่บุคคลทั่วไปให้กระทำความผิด ที่เสียงคุณเซน
อืม
ใช่ไหมพูดมาก็คือการประกาศการโฆษณาใช่ไหมให้คนทั่วไปเลยคนของเขาหรือคนของเราที่ได้ยินเนี่ยให้กระทำความผิดทำความผิดอะไรไปเก็บไปทำร้ายร่างกายนะครับจะใช้เงินเท่าไหร่ก็โอเคทำไปนะครับ
ครับ
นะแสดงความ และความผิดนั้น มี กำหนดนะลงโทษ มากกว่า6 เดือน ให้ไปฆ่าคนตายมา20 ปี
ครับ
ถ้าฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมันประหารชีวิตนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเกิน6 เดือนอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นกฎหมายก็บอกว่าผู้นั้นต้องระวังโทษกึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น
ครับ
เอาแค่นี้ซะก่อนฮุนเซนนะประกาศโฆษณามาให้นะไอ้เกียงหวดนะส่งคนมาจัดการ
อืม
จะตามจับฆ่าคนในประเทศไทยและมีการกระทำผิดเกิดขึ้นจริงหรือไม่แม้จะยังไม่เกิดนะ
ครับ
แค่นี้ฮุนเซนก็ต้องรับผิดชอบครึ่งหนึ่งของอัตราโทษ ก็คือสมมติเอาฆ่าคนตาย20 ปีก็ต้องรับโทษ10 ปีแล้ว
ครับ
นะครับแล้ววรรคสองมันจะชัดเจนเลย วรรคสอง ถ้าได้มีการกระทำความผิด นะเพราะเหตุที่ได้มีการ โฆษณาหรือประกาศตามความในวรรคแรกหมายความว่าเมื่อกี้วรรคแรกเนี่ยนะ แค่พูดเนี่ยมันก็ผิดแล้วต้องรับโทษกึ่งหนึ่งแต่ถ้าได้มีการลงมือกระทำมีการทำร้ายกันจริงมีการฆ่ากันจริงในประเทศไทยเนี่ยนะผู้โฆษณาหรือ
ฮะ
ผู้ประกาศต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการ
ครับ
นะเต็มเลยถ้ามาฆ่าในประเทศไทยโทษ20ปี ฮุนเซนก็ต้องเป็นตัวการโทษ20ปีนะครับ นอกจากนี้ยังมีข้อกฎหมายอื่นนะที่ผมให้ไปนะเพื่อไม่ให้ตำรวจงงเพราะไม่ค่อยได้ใช้กฎหมายพวกนี้นะอีก
ครับ
4-5 มาตราด้วยกันเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นความผิด
อ๋อ งั้น
ในราชอาณาจักรใช่ไหม
ครับครับ
และสุดท้าย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา20คุณเอาไปเปิดดูได้
ฮะ
นะถ้าเป็นคดีเกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้นะเขาให้อัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พี่ไปร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดีต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ
อืม ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นจะเชิญพี่ไปสอบปากคำอะไรต่างๆแล้วก็รายงานอัยการสูงสุดทราบเพื่ออัยการสูงสุดจะได้เข้ามาร่วมทำการสอบสวน
อืม
นะจะเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนตัวเองหรือจะแต่งตั้งรองอัยการสูงสุดอธิบดีอัยการอะไรต่างๆเข้ามาร่วมการสอบสวนกับตำรวจใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เริ่มกระบวนการสอบสวนเหมือนความผิดอาญาที่เกิดขึ้นในประเทศไปเลย ถ้ารวบรวมหลักฐานได้แล้วมีการฆ่ากันตรงนี้มีการทำร้ายกันตรงนี้จริงอะไรต่างๆเหล่านี้นะหรือจะมีเหยื่อเพิ่มมากขึ้นมาอีกอะไรต่างๆนี้ก็เป็นไง
อืม ครับ
ก็ต้องสรุปความเห็นว่าคุณ
โซ
เซนเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายไทยนะต้องดำเนินคดีต้องสั่งฟ้องใช่ไหม ตัวอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ยังจับกุมไม่ได้ก็ออกหมายจับแค่นั้นเองเข้ามาประเทศไทยก็จับดำเนินคดีไปนะหรือไม่ก็ส่งหมายจับให้ตำรวจสากลไปตามไล่ล่ามาถูกไหม
อ๋อ ก็โดน อ๋อ ก็ได้ อ๋อ
นะครับ
แล้วอย่างนี้คน
อย่าว่าแต่ฮุนเซนนะ
ครับครับ
ให้ทรัมป์เนี่ยนะครับมาทำผิดในประเทศไทยเนี่ย
อืม
นะ
ก็แบบเดียวกัน
มันก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายไทยนะ
อืมอืมอืม
ถูกไหมอย่างพี่ไปสิงคโปร์นะ
อ่ะแล้วอย่างนี้คน ครับครับ
เอาง่ายๆ สิงคโปร์เนี่ยเขารักษาความสะอาดบ้านเมืองนะเราจะไปบ้วนน้ำลายจะไปถุยหมากฝรั่งลงพื้นนะ
ครับ
ยังต้องระมัดระวังเลยใช่ไหมถ้าไปทำผิดก็โดนนะถูกไหมก็ไม่สนใจหรอกเสรีพิศุทธ์
อืมอืมอืม
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่สนใจเหมือนกันฮุนเซน
<laughs> อ่ะแล้วอย่างนี้โอเคถ้าสมมุติฮุนเซนเป็นคนสั่งจริงๆเนี่ยไอคนที่เป็นคนที่รับออเดอร์มาเนี่ยเราก็ต้องไปไล่จับให้ได้ด้วยหรือเปล่าฮะ
นะ ด้วยก็เวลาออกหมายจับเนี่ย
อืม
เวลาออกหมายจับมันผิดกี่คนแล้ว
อ่ะก็จับให้หมดถูกไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ ก็ต้องเป็นกระบวนการน่ะใช่ไหมฮะ
อืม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 
เหมือนอย่างกรณีคุณทักษิณเนี่ยนะ นะไม่ได้อยู่ชั้น14จริงมีการช่วยเหลือกันเนี่ยทั้งกระบวนการเลย
ครับ
ถูกไหมไม่ว่าเป็นราชทัณฑ์แพทย์เพิดอะไรโดนหมด
อืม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 
ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวคนเดียวที่ไหนเรา
ครับ
นี่ก็เหมือนกันนะฮุนเซนมันไม่มาตามจับไม่ได้มายิงมาฆ่าในไทยหรอกมันสั่งการมามีคนนู้นคนนี้มาก็เป็นกระบวนการไปจะกี่คนก็แล้วแต่พยานหลักฐานถูกไหมฮะ
ครับ อืมครับครับครับอ่ะไหนๆพูดถึงฮุนเซนฮะพอดีเมื่อกี้นี้เนี่ยฮุนเซนเพิ่งจะโพสต์บอกว่าไทยจะมีนายกคนใหม่ภายใน3เดือนรู้ด้วยว่าคือใครแต่ขอไม่บอก
นะ
ท่านเสรีมีความเห็นตรงนี้หน่อยไหมฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็รู้ได้ยังไงนะฮะแต่หมายความว่าเขา ถ้าเขาติดตามการเมืองไทย
ครับ
นะเขาติดตามการเมืองไทยตอนนี้สถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้แล้ว
อืม
นะ วันนี้ภูมิใจไทยลาออก
ครับ
ใช่ไหมพวกพรรคร่วมไม่ยอมลาออกเพราะอยากจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเพิ่ม
อืม ครับ
ใช่ไหมตอนแรก นะ ถ้าภูมิใจไทยยังไม่ลาออกนะปลด เปลี่ยนคุณอนุทินอย่างเดียวแล้วไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ
ฮะ
8ตำแหน่งนะเพื่อไทยอาจจะฮุบไปหมดเลยก็ได้ แต่ตอนนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเฮ้ยฮุบหมดไม่ได้แล้วถ้าฮุบหมดไอ้พวกนั้นมันถอนตัวหมดนะ
อ๋อ เลยต้องให้พรรคร่วมนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องมีการแบ่งเค้กกัน
ครับ
รวมไทยตั้งชาติเลยเอาไปสัก2ไปปัดเอาไป 1ชาติไทยพัฒนาไป1
อืม
4เหลืออีก4เพื่อไทยเอาใช่ไหมฮะแล้วก็เลือกตำแหน่งกันไอ้พวกนั้นเหรอ
อืม ครับ
แหม บุญวาสนามาถึงแล้วจะได้เป็นรัฐมนตรีเพิ่มขึ้นนะจะอีกเดือนครึ่งเดือนก็แล้วแต่กูไม่รู้กูอยากจะมีประวัติเป็นรัฐมนตรีกันนะเอายังไงก็เอากูก็ไม่ลาออกหรอกก็กอดคอนไป
ฮะ อืม ครับ
ทีนี้จะไปได้แค่ไหนล่ะ นะสมมุติ ประชุมเสร็จเสนอรายชื่อ ยังไม่ทันโปรดเกล้าเลยอุ๊งอิ๊งอาทิตย์หน้าถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ครับ
นะครับอ้าว มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
อืมอืม
แล้วจะยังไงอีกอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะนะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ภูมิธรรมต้องมารักษาการใช่ไหมไอ้โผ
ครับ
จะปรับใหม่อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยมันวุ่นวายกันไปหมดไม่มีเวลาทำงานให้ประเทศชาติเลย
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถึงจะปรับใหม่แล้วแต่มันจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหม
อืม
รัฐบาลไม่กลายเป็นเสียงข้างน้อยแล้ว